แม่เมื่อวานเนี่ยปิดแอร์ซุปเปอร์มันหนาวอยู่ตรงไหนในห้องนี่ เปิดเกียร์ 3ก็โอเคอยู่พี่น้องทุกคน เสียงดังฟังชัดบ้างคะพี่น้องนะคะหัวใจรัวๆมานะคะ อยู่นี่คือผู้พี่นั่นนะคะเอาคุณอรไทยนะคะเลขามาสวัสดีทุกคนค่ะพี่น้องนะ มาขอบคุณมากมายนะคะเป็นกำลังแรงใจ พอดีลุงไม้นะก็ไปเฮ็ดงานสายป้าก็เลยเฮ็ดกับเขาวมันกินนะคะ ก็เลยรีบๆเลยนะคะ พี่น้องเลยฝ่าวๆเลยก็เลยแบบว่าเอาบ่ได้เฮ็ดการบ้านยังไรกับพี่น้องอ่ะเราก็มาคุยกันนะคะเมื่อวานในตกหล่นตั้งแต่เมื่อวานนะคะ พี่น้องเขากะเดี๋ยวคุยกันนะคะเป็น นะคะเป็นเรื่องเป็นเล่ากันอีกแล้วนะคะ พี่น้อง นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากมายหัวใจรัวๆเมื่อวานโดนยิ่งโอ้โหพี่น้องดีจะไม่ร่วงพอกลับมาดูอีกทีนะโอ้โหหมุนตลอดพี่น้องนะคะ มันแอบยิงช่องป้าเยอะมากติ่งนะคะ พี่น้องพักปีเนี่ยนะคะมุสีสาตาร้อนยังปูกระดอกกระเดียแต่พี่น้องเฮ้ยยังวาอยู่อ่ะฟังชัดนะคะพี่น้องนะหัวใจรัวๆมา เพราะเมื่อวานนี้ก็นะคะก็เขาก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วมอพี่น้องว่าเมื่อวานนี้นะคะเหตุการณ์นะคะไอ้พวกสายติงสายยังหลายๆคนนะคะสั่งจากจำเลยความคืบหน้าเป็นยังไงนะคะ มาค่ะพี่น้องมาคุยกันแชร์กันไปค่ะพี่น้องถ่าย FC แป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะเอาเพิ่งมาค่ะพี่น้องอ่ะ ให้กำลังใจเด้อนะคะใจค่ะสีเขียวร้านฉันนะคะวาสันเด้อนะคะเขียวค่ะเหนียวเดียวซับนะคะพี่น้องเอ้ยนะคะมีหลายสีอยู่พี่น้องครับบัดเดี๋ยวเขาก็ใส่กับสีแหละค่ะนะคะ พอดี FC นะคะเลขาก็นะคะ FC คนไหนที่เป็นห่วงคิดว่าป้านี่ป่วยหนักนะคะป้าไม่ได้ป่วยหนักอะไรนะคะ เพราะว่าที่ป้าเมื่อเช้านี้นะคะโพสต์ลงไปเนี่ยมันเป็นการที่นะคะที่ป้าจะต้องไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยมาฮะไม่ได้นอนค้างคืนหรอกค่ะแต่ว่าแค่พักฟื้นเฉยๆนะคะ ป้าก็เลยถ่ายลงไปแล้วคนอาจจะตกใจ เพราะว่าในเรื่องไกป้าน่ะอาจจะนะคะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับลำไส้นะคะทีนี้มันก็เลยบอกว่าเอ๊ะเวลาเราเนี่ยมาฮะการที่เราอะนะเป็นปัญหาอะไรใช่ไหมเราปัญหาส่วนตัวหรือว่าปัญหาอะไรเนี่ยมันเป็นการที่ นะฮะไอ้ก็เลยอยากจะตรวจร่างกายนะคะทีนี้ตรวจลำไส้เพราะว่าท้องผูกมากทำไมบางคนเนี่ยถ่ายออกเป็นเลือดถ่ายเป็นอะไรเนี่ยแล้วมันก็เลยรู้สึกว่ามันผิดปกติใช่ไหมคะเพราะว่าป้าบางครั้งเนี่ยป้าก็เป็นรอบเดือนอยู่นะคะป้าก็คิดว่ากูเป็นรอบเดือนหน้าอะไรเนี่ยมันคล้ายว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นริดสีดวง คนที่เป็นเยอะมากนะคะพี่น้องบางคนก็อายไม่กล้าพูดนะเราไม่กล้าเราไม่อายหรอกเพราะว่าเราต้องรักษาสุขภาพเราใช่ไหมคะเพราะว่าเรากินอาหารไทยตลอดใช่ไหมหมอถามว่าอ้าวคุณกินขนมปังไหมคุณไม่กินอ่ะฉันไม่ได้กินเลยขนมปังอ่ะฉันกินอาหารแล้วยิ่งกินข้าวเหนียวนะคะมันก็เลยแบบ ผนึกอ่ะนะคะมันเลยถ่ายยากแล้วข้าวมันก็ถ่ายยากป้าเป็นคนที่ไม่ชอบกินผลไม้ใช่ไหมคะอันนี้เรามาพูดเล่าสู่กันฟังมีสาระนะคะขอบคุณมากมายนะคะรอ FC นิดนึง เพราะว่าในจุดนี้น่ะพอดีป้าก็เลยแชร์กันไปที่ลุงไหมเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาที่ไปงวดตะกี้ยังไม่ได้ตรวจนะคะเพราะว่า ลุงไม้ไม่ได้อ่านแล้วก็ไม่ได้กรอกนะคะกรอกประวัตินะคะในลงในคอมพิวเตอร์ ทีนี้ไปแล้วทีนี้เขาต้องมานั่งกรอกใหม่มาถามใหม่ ป้าก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยลุงไม้ก็ไม่รู้เรื่องเพราะอะไรมันผิดพลาดทางลุงไม้เองเพราะลุงไม้ไม่เช็คอีเมลนะคะป้าก็ไล่ดูตลอดบอกไม่มีไม่มีมันต้องย้อนหลังนะเพราะว่าเรา contact ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมคะแล้วมาถึงปีนี้มันปีใหม่มาแล้วเนี่ยวันที่18ใช่ไหมป้าต้องไปนอนโรงพยาบาลพอไปแล้วไปนั่งเฝ้าแต่เช้าเลยพี่น้องคนเยอะมากนึกว่าป้าเป็นคนเดียวนะคะ คนมากกว่า20กว่าคนนะคะเฉพาะเป็นคนที่ต้องตรวจภายในหรือว่าคนอาจจะเป็นเยอะเหมือนคล้ายๆว่าคนแบบว่าเป็นมะเร็งใช่ไหมเป็นมะเร็งในลำไส้หรือเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยนะคะคือฉุกเฉินเขาจะเอาเข้าไปก่อนเลยนะคะแต่ป้าก็ไม่ได้เป็นอะไรแค่ป้าต้องการตรวจเท่านั้นเพราะว่าหมอว่าเอ้ยทำไมเวลาเราถ่ายนะมันเป็นเลือดบางครั้งใช่ไหมเลือดมันแตกอะไรเงี้ยคือว่าถ้าเกิดหลังจากที่ป้ามากินกาแฟไทยแล้วเนี่ยนะคะคือมันถ่ายง่ายมันเป็นยาระบายใช่ไหมถ่ายป้าเนี่ยคือป้าเป็นคนธาตุแข็งมากกินกาแฟเนี่ยนะคะอย่างกาแฟนี่ของเขาดีนะคะไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะ ป้าให้ดู นะป้าโฆษณาให้เลยค่ะพี่น้องนะคะโฆษณาให้เลยนะคะเนี่ยค่ะนะทำไมป้าถึงกินนะคะกาแฟนะป้าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องเราก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันเพราะว่าในเมื่อนะคะนะฮะทนายสมเกียรติเขาก็เป็นสายนะคะสายเขียวที่เดินหน้าตรงสายฟาดเป็นบ่ค่ะพี่น้องนะคะ วิญญาณเขารักป้าส้มค่อยติดตามดูแลส่วนบุญสาธุขอบคุณมากมายสวัสดีแม่ชีจริงๆค่ะเพราะว่าป้าก็เป็นคนที่ทำบุญให้กับเด็กนะคะที่เด็ก เด็กอะไรเด็กกำพร้านะคะป้าชอบทำบุญนะคะป้าทำบุญเมื่อวานนี้ป้าก็ไปดู นะคะ เพจหนึ่งนะคะพี่น้องของหลวงพ่อนะคะ เจ้าของเจ้าคุณวัดอะไรนะแสงธรรมอะไรนะ อะไรนะ วัดแสงธรรมใช่ไหมคะโอ้ยป้านั่งดูป้าร้องไห้ตลอดว่าท่านเป็นบุญบารมีป้ามีโอกาสป้าจะไปกราบไหว้ท่านนะคะป้าจะทำบุญป้าเลยบอกว่า นะบอกว่าขอหมายเลขบัญชีด้วยนะคะเพราะว่าจะร่วมทำบุญด้วยนะคะเพราะว่าเวลาท่านไปแจกไปหาช่วยคนแก่อะไรเงี้ยโอ้เมื่อวานป้านั่งดูป้าร้องไห้อ่ะป้าเป็นคนที่ จิตใจป้าเป็นคนที่แบบขี้สงสารคนแล้วเห็นคนทุกข์ๆจนๆนะป้านี่แบบว่ามีเท่าไหร่อยากจะให้เขาจริงๆนะตัวเองก็ไม่ได้รวยตัวเองก็ไม่ได้มีนะคะป้าเป็นคนที่จิตใจเหมือนท่านโปรดสัตว์มาให้ป้าเนี่ยพุทธแสงธรรมค่ะพุทธแสงธรรมโอ้ยสาธุแม่นอยู่ค่ะป้าเลยแชร์ไปเนี่ยป้าก็เลยบอกว่าขอหมายเลขบัญชีหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดบางคนท่านก็เตือนเอาไว้แล้วจะมีวิชาชีพนะคะมีการที่ไปหลอกลวงเอาหมายเลขบัญชีด้วยนะคะไม่รู้ว่าป้าจะรู้ได้ยังไงในการที่หมายเลขบัญชีจริงหรือปลอมนะคะนี่แหละป้าก็เลยบอกว่าอยากประชาสัมพันธ์นะฮะพี่น้องนะอโมทนาสาธุดูแล้วน้ำตาร่วงทุกเคสเลยท่านไปช่วยเหลือนะฮะเนี่ยเห็นไหมพระที่ดีๆเราก็นับถือนะคะถ้าพระไม่ดีป้าด่าแน่นอนนะฮะเมื่อวานนี้ก็ผ้าเหลืองนะฮะพี่น้องไปกกกิ๊กอะไรไม่รู้นะฮะพี่น้องไปมีข่าวมาทุกวันผ้าเหลืองนะฮะพี่น้องเห็นไหมจะไม่ป้ามานั่งด่าได้ไงนะฮะถ้าพระดีๆนะฮะป้านับถือป้าซาบซึ้งมากนะคะน้ำตาร่วงดูแล้วเคสสงสารยายมากตายายเมื่อวันก่อนเนี่ยนะฮะท่านไปให้นะแขนหักไป เผาถ่านป้านั่งดูรู้ไหมบอกว่าเธออย่าดูสิเรื่องเศร้าแล้วเธอยิ่งเป็นโรคเครียดอยู่นะโรคซึมเศร้ามันยิ่งหนักเข้าไปอีกอ่ะคือเอาความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นความทุกข์ของตัวเองใช่ไหมคะเนี่ยป้าถึงบอกว่าบนบานนะเมื่อไหร่บุญบารมีป้าจะถูกรางวัลที่ใหญ่เมื่อคืนก็นอนฝันว่าถ้าถูกรางวัลที่ใหญ่นะรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ60 ล้านหรือนะฮะกี่ล้านเนี่ยป้าจะสร้างเปิดมูลนิธิคนไร้บ้านให้อยู่อาศัยฟรีนะฮะป้าจดทะเบียนมูลนิธิ และเป็นการที่ช่วยเหลือคนจนนี่ป้านอนฝันตลอดนะคะหลับหลับตื่นตื่นเนี่ยทำไมถึงบุญบารมีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยคุ้มครองป้ามีอะไรก็จะบอกป้าตลอดนะคะคนไหนที่คิดไม่ดีกับป้ามันแพ้ภัยไปเองนะคะคนไหนที่ไม่ทำอ่ะป้าไม่เคยคิดจะทำร้ายใครเลยนะคะป้าเป็นคนที่แผ่เมตตานะคะป้าถึงบอกว่าเนี่ยแหละนะป้าถึงไม่รวยนะป้าก็เลยบอกนะนี่แหละสิ่งที่ดีๆเราก็มาเล่าสู่กันฟังนะฮะบุญบาปบุญโทษนะคะพี่น้องการที่อยากจะเอาชนะแล้วก็อยากจะเอาความผิดนั่นคือใครเป็นคนเสี่ยมบักหมูตอนค่ะไอสัตว์หมานรกตัวนี้นะคะหมูตอนเนี่ยนะคะพี่น้องเพื่อจะหิวแสงสร้างประเด็นเพื่อต้องการที่นะคะจะเอาชนะและหาเรื่องจะนะคะจับกันยายจำลองเห็นไหมคะเมื่อเช้าเห็นภาพไหมคะ นะเห็นภาพที่ว่าหลังจากที่นะคะอีทุเรียนเนี่ยนะคะอีทุเรียนเน่าเนี่ยนะคะเพราะว่าไอสัตว์หมานี่สองตัวเนี่ยนะคะกับอีนะอีปอบผีฟ้าสองตัวเนี่ยนี่แหละคือพี่น้องป้าจะพูดฟังว่าจับตามองมาดีๆนะไอคนที่คดี108เนี่ยนะคะไอพวกสัตว์หมาเนี่ยไอคนที่บอกคดี100ช่องนะคะสายลับ100ช่องเขาก็เป็นฝ่ายของจำเลยป้าก็เลยคิดคำแม่งคำแม่งเนี่ยป้าถึงบอกว่าแต่ความจริงอ่ะเขาพูดมามันก็มีความถูกใช่ไหมคะความถูกต้องเขามีแต่ว่าเราอย่าไปเอ่ยชื่อเท่านั้นเองเราจับตามองดูนะคะอย่างนี้นะคะอย่างทนายเนี่ยทนายสมเกียรติเขายังบอกเลยว่าอย่าเอ่ยชื่อเขาในมันไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าถ้าเราให้ฉายาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะฟ้องร้องเราได้เห็นไหมทนายยังออกมาเรียกว่าเรียกอีเถิกอีเถิกนะฮะเรียกอีนู่นอีนี่เลยนะคะแต่อย่าไปเอ่ยชื่อจริงนามสกุลจริงเขาพยายามยุแย่และเสี้ยมให้ยายจำลองเนี่ยนะคะบอกว่าล่าสุดนะคะในการว่าเอ้ายายจำลองเนี่ยนะคะเป็นสายลับเป็นว่าค่ะพี่น้องเป็นสายลับนะคะแล้วมึงเนี่ยนะคะมีการเอาไล่ออกมานะคะมาแฉกันจังสันซี่เขามาเปิดนะคะอีควายนะคะอีพวกสองตัวเนี่ยมึงก็รู้อยู่แล้วว่ามึงก็สังเกตดูว่าอีปอบผีฟ้าโคตรพ่อโคตรแม่มึงเนี่ยนะฮะอีตัวนั่งเสงี่ยมนี่แหละนี่แหละตัวแสบกูจะบอกมึงให้นะฮะฟังไว้ด้วยหูน่ะนะพวกสายติ่งมึงกูจะดูกูบอกให้มึงเอาบุญนะ ช่องพวกมึงเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยเกือบทุกช่องที่เป็นสายลับว่าหางมันจะโผล่หรือไม่ตอนนี้มันหางโผล่มาโผล่มาเนี่ยแม้ว่ามึงจะบอกว่ายายจำลองเนี่ยนะคะกูจะพูดแทนเขาเลยนะแม้ว่ามึงพวกมึงบอกว่ายายจำลองเป็นสายลับน่ะกูว่านะไม่เป็นไรเป็นสายลับน่ะก็ถูกต้องถ้าเมื่อเขารับไม่รับก็ตามในเมื่อเขาบอกว่าพวกมึงว่าเขาเป็นสายลับตัวจริงมันผิดด้วยเหรอนะคะในการที่เขาเนี่ยนะคะเขาทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเขานะเขาทำเพื่อประโยชน์ผลเพื่อส่วนรวมมึงฟังดีๆนะไอ้พวกติ่งนะคะกูพูดแทนยายจำลองนะคะเพราะว่ายายจำลองเนี่ยเขาทำเพื่อสังคมทำเพื่อ นะคะเพื่ออะไรอ่ะ ทำให้หูตาสว่าง เพราะที่อะไรเขาบอกว่า ในเมื่อเขาเป็นคนใกล้ชิดคนบ้านเดียวกันเขาอยากจะรู้ว่าใครคือฆาตกรตัวจริงเขาถึงแอบแฝงเป็นสายลับนะคะสมมุติว่าถ้าเกิดยายเนี่ยนะคะยอมรับเขาบอกว่าเป็นสายลับเนี่ยนะคะเราสมมุตินะคะเราไม่ได้ว่าใส่ร้ายว่าเขายอมรับไม่ยอมรับแต่เขาบอกว่ายายเป็นความลับและมีชื่อยายด้วยอ่ะนะยายยอมรับไม่เป็นไรค่ะมันไม่ได้เสียหายเพราะ FC ทุกคนเนี่ยนะคะเขาให้ความสำคัญเขาเห็นดีด้วยถ้ายายบอกว่ากูยอมรับแล้วมีอะไรไหมนี่แหละค่ะยายยอมรับได้ ยายไม่ผิดนะคะเพราะว่าไงอะถ้ามันมีหลักฐานมีอะไรมาเนี่ยนะคะเราไปแก้ต่างมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมคะยายบอกกูเป็นสายลับเนี่ยเพื่ออะไรกูทำเพื่อสังคมกูนะคะพูดแทนยายจำลองนะคะเพราะว่ายายจำลองคิดว่ากูไม่นึกไม่ฝันว่าสหายนะคะของกูเนี่ยที่กูรักร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันเนี่ยจะเป็นฆาตกร108ในอนาคตยายก็เลยต้องสวมนะคะตัวไปเป็นสายลับ001นะคะเห็นไหมคะที่บอกว่า001นี่คือใครนี่คือคนใกล้ชิดและเขาบอกว่าอันนี้คือความที่เขาพูดมานะว่าคนใกล้ชิดนี่นะคะ ของจำเลยได้ค่าตัวแพงมากนะคะอันนี้คือเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะจะจริงหรือไม่นะคะเราก็พิจารณาเองนะคะยายไม่ยอมรับก็แล้วแต่ยายนะคะอันนี้คือคนอยู่เบื้องหลังเขาพูดให้ป้าฟังจ้าป้าจะไม่เอ่ยชื่อเขาเป็นเด็ดขาดนะคะอันนี้ป้าบอกแล้วว่าป้าเอามาเปิดเผยเพราะว่าเห็นเขาบอกว่านะมีรายชื่อมีชื่อยายด้วยมีอะไรด้วยนะคะเขาไม่กล้าเอ่ยชื่อตรงๆแต่ป้ารู้เลยว่าเขาหมายถึงป้าหมายถึงยายใช่ไหมคะในเรื่องจุดนี้เขาบอกว่า เพราะอีกคนที่นะฮะนะฮะนะอีร้อยช่องเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกชื่อป้าหมดทุกคนเลยนะ แต่ป้าจะไม่พูดป้าจะให้หางมันโผล่มาทีละตัวนะคะเพราะอะไรเราไปโยนความผิดเขาไม่ได้มันก็ผิดกฎหมายใช่ไหมคะให้เขาออกมาทีละตัวทีละตัวแล้วมันถ้ามันรู้มันจับผิดได้มาปั๊บ มันรู้ว่ารู้ตัวแล้วว่ากูจะโดนจับเนี่ยนะคะจับผิดแล้วนะมันก็จะเริ่มออกมาเห็นไหมคะแต่ละคนเพราะอะไรบางคนเนี่ยนะคะก็หวังผลประโยชน์มันแน่นอนได้ค่าจ้างดีนะคะในการที่และอีกอย่างหนึ่งได้ทำช่องด้วยใช่ไหมคะเพราะอีกหยุดหนึ่งเนี่ยนะคะป้าก็จะพูดให้ฟังว่าวิเคราะห์เรื่องยายจำลองเนี่ยนะคะเขาไม่ได้ผิดหรอกนะคะพี่น้องนะคะในเมื่อเขาบอกว่าเขาก็ลองดูที่ว่าสหายของเขาเนี่ยนะคะจำเลย288เนี่ยนะคะเป็นคนจริงเป็นคนดีหรือไม่เขาจึงได้แอบแฝงไปเป็นสายลับนะคะอันนี้คือสมมตินะคะว่ายายจะรับไม่รับก็ตามนี่คือพูดวิเคราะห์ให้ฟังนะคะ นะพูดวิเคราะห์ให้ฟังแล้วกันว่าในการว่าถ้ากูเข้าไปแล้วเนี่ยพอกูรู้ว่าปั๊บอุ้ยคนบ้านกูคนที่กูนับถือคนที่กูรัก แต่กลับเป็นนะคะฆาตกรตัวจริงเนี่ยกูจะทำยังไงใช่ไหมคะในเมื่อเนี่ยพอดียายนะคะแกก็เลยเข้าไปแอบแฝงเนี่ยนะคะสมมตินะคะสมมติมีขอให้ฟังเด้อนะคะในเมื่อถ้าเกิดเนี่ยยายบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดกูเข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อกูรู้ความลับกูเริ่มรู้แล้วว่านะคะนั่นแหละวิเคราะห์ค่ะนะคะวิเคราะห์แทนยายนะคะยายรับไม่รับก็แล้วแต่นะคะนี่เราวิเคราะห์เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยในจุดนี้ นะถ้าเกิดกูเข้าไปแล้วเป็นสายลับเนี่ยกูก็อยากรู้ว่าคนใกล้ชิดที่กูรักเนี่ยนะคะในหมู่บ้านเนี่ยนะคะกูอยากจะรู้จริงๆว่ามันเป็นฆาตกรตัวจริงหรือไม่ยายต้องยอมรับปากว่าเอากูจะไปเป็นสายลับนะฮะกูจะดูซิถ้าไม่ใช่อีกอย่างนึงยายก็พยายามเนี่ยนะคะเข้าไปอยู่ในฝ่ายนั้นนะฮะจุดเริ่มต้นนี่คือวิเคราะห์นะฮะจุดเริ่มต้นยายบอกว่าในเมื่อกูก็รักกูก็เป็นกลางฝ่าย อะไรนะผู้สูญเสียเขาก็รู้จักใช่ไหมคะและฝ่ายจำเลยเขาก็รู้จักคนบ้านเดียวกันยายเป็นกลางยายก็ไม่รู้คิดยังไงยายเลยบอกเอารักกันทั้งสองฝ่าย ผลสุดท้ายเนี่ยนะยายก็เลยตัดสินใจเอานะกูจะหาความจริงในเมื่อเขาบอกว่าเป็นจำเลยผู้ ต้องสงสัยฆ่าคดีเด็ก ในหมู่บ้านเขาก็เลยตัดสินใจว่าเอากูจะสวมนะฮะเป็นสายลับ001เข้าไปเพื่อจะไปสืบนะฮะถ้าเป็นยังไงถ้ารู้ความลับอะไรมากๆรู้แล้วว่าเฮ้ยนะฮะ 90% แล้วล่ะนะฮะยายก็จะบอกว่าเอ้ยกูรู้แล้วล่ะ 90% แล้วหรือ 99% แล้วกูจะต้องออกมาแล้วเพราะรู้แล้วว่าถ้ากูไม่ออกมาตอนนี้นะคะก่อนศาลจะตัดสินอ่ะกูจะเสียคนกูจะเสียผู้ใหญ่ใช่ไหมคะอันนี้ป้าวิเคราะห์แทนยายจำลองใช่ไหมคะพูดแทนยายจำลองเต็มปากได้เลยนะคะ นี่วิเคราะห์ให้ฟังเพราะผลสุดท้ายยายแกก็เลยตัดสินใจกูเข้าไปก่อนเว้ยในเมื่ออีกอย่างหนึ่งนะกูก็นะคะคนจนกูก็ไม่ได้คนรวยนะกูหากินแบบนี้นะฮะเบื่ออย่างน้อยนะก็มี FC ที่เมตตาใช่ไหมให้กินให้ใช้ให้อะไรมาให้เรามาเราก็ดีใจนะฮะเป็นสิ่งหนึ่งเพราะว่ากูเห็นจำเลยเนี่ยนะคะมันได้ของขวัญมันขอทานออนไลน์มันขอแม่งรวยจนได้ทุกอย่างเฮ้ยทำไมอ่ะมันหาแดกได้อย่างนี้นะคะอันนี้ผู้แทนยายจำลองนะกูนะฟังแบบวิเคราะห์เด้อนะคะถูกไม่ถูกหรือผิดอะไรก็ใช้พิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะเพราะว่านี่คือพูดถูกยายก็แกอาจจะคิดไม่ทันนะป้าก็เลยต้องมาฟาดแทนยายจำลองนะคะกูจะเปิดหูเปิดตาให้มึงฟังนะคะแม้ว่าพวกมึงจะใส่ร้ายว่ายายเป็นสายลับนะคะ001ที่ออกมาเนี่ยนะคะเป็นตัวที่ ตัวเหี้ยตัวหนึ่งขอโทษนะคะตัวเหี้ยตัวหนึ่งที่ฆ่าแม้ได้กระทั่งเพื่อนที่มันออกมานั่งด่ากันใช่ไหมมะนี่แหละกูนี่แหละสีขานะคะเพราะว่าอะไรกูก็เห็นว่าคนที่รู้จักอะไว้ใจกันในหมู่บ้าน ถ้ากูไม่จับนะคะว่าพวกมึงเนี่ยเป็นฆาตกรตัวจริงหรือไม่เนี่ยกูจะได้รู้ว่าระมัดระวังลูกหลานกูก็มีคนในหมู่บ้านน่ะต่อไปใครจะเป็นรายต่อไปใช่ไหมฮะนี่ยายจำลองพูดถูกคิดถูกนะคะอันนี้เราอย่าไปซ้ำเติมแกนะเพราะว่าเราคิดว่านี่คือยายจำลองทำเพื่อสังคมทำเพื่อทุกคนในหมู่บ้านให้หูตาสว่างที่จะไม่เข้าข้างจำเลยที่ยอมไปนะคะเข้าข้างจำเลยเมื่อก่อนนี้เพราะอะไรเพราะไปหาความจริงจริงไหมคะพี่น้องหัวใจรัวๆมาค่ะป้าวิเคราะห์ให้ดูนะคะกูในนักวิเคราะห์ <laughs> นะคะหึงกึนนะคะพี่น้องการบ้านกูไม่ทำกูนะใช้จิตวิทยานะคะในการวิเคราะห์ นะคะพี่น้องมาแชร์กันไปขอบคุณมากมายค่ะ